สวัสดีครับ สนิกลานเทสครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรองเท้า sneaker ของ Nike นะ ตัวนี้หายากมากนะครับ ตัวนี้เป็น Nike Air Max Phenomena นะครับ ตัวนี้ไซส์เนี่ยเขาจะเป็นไซส์ของผู้หญิงนะนะครับ แต่สำหรับผู้ชายเนี่ย ถ้าจะใส่รองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็ไปเทียบไซส์เอานะครับ เทียบไซส์กับรองเท้าผู้หญิงนะครับ นะก็เทียบได้นะเหมือนกัน ไม่มีปัญหานะนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะระบุไซส์เป็นของผู้หญิงเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรองเท้าสไตล์โลเฟอร์นะนะครับ เป็นรองเท้าที่ฮิตมาตั้งแต่ไหนแต่ไรและแต่งตัวได้ง่ายมากนะครับนะฮะ คือ Nike เนี่ยนะครับนานๆที่จะออกรุ่นแบบประมาณนี้มานะนะครับ แล้วตัวเนี้ยทำน้อยด้วยนะครับ แล้วทำน้อยเสร็จแล้วฮิตมากด้วยนะตัวเนี้ยนะครับ บางคนสั่งเข้ามาก็ไม่ได้ของนะ เพราะว่าใส่ไม่มีไม่ทันจะบ้านเขานะครับ ผมก็ได้มาไม่กี่คู่นะนะครับ ใครที่ไม่ได้ของนี่ก็ต้องขออภัยด้วย จริงๆนะครับ มันหาไม่ได้จริงๆนะฮะ ตรงเท้าจะเป็นหนังเลยนะ จะเป็นหนังเลยนะครับนะรองเท้า Phenomena รุ่นนี้นะครับ จะแก้ไขข้อเสียของเท้าโลเฟอร์ไปได้เยอะมากๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ตัวนี้ตัวพื้นก็จะใส่แอร์มานะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับ ซึ่งพื้นจะนุ่ม นุ่มกว่ารองเท้าโลเฟอร์ทั่วไปแน่นอนนะครับนะฮะ ตัวขอบหนังเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดไปเจอรองเท้าสไตล์โลเฟอร์แบบไม่ค่อยหนังไม่ค่อยดีหน่อยก็จะเจ็บนะ เจ็บขอบตามขอบใต้ตะตุ่มเนี่ยเจ็บเลยนะครับ แล้วพื้นเนี่ยนุ่มเลยนะ ปกติรองเท้าสไตล์โลเฟอร์ก็จะเป็นรองเท้าแบบหนังนะครับ เป็นสไตล์คัชชูอะนะครับ พื้นเขาก็จะค่อนข้างที่จะแข็งหน่อยนะครับ แล้วก็ตัวพื้นก็จะลื่นๆหน่อยนะครับนะฮะ จะไม่ค่อยหนึบเท่าตัวเนี้ยนะครับ Phenomena ทำมาพื้นหนึบนะครับ แล้วนุ่มเลยนุ่มจริงๆนะครับโฟมเองก็นุ่มแล้วนะนะครับใส่แอร์มาด้วยนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง ซึ่งต้องยอมรับก่อนว่ารองเท้าโลเฟอร์เนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่นะที่เป็นหนังแบบเป็นสไตล์คัชชูนะ จะไม่นุ่มเท่าที่ควรนะครับนะ ตรงนี้จะเป็น reflect แสงนะนะครับ reflect แสงหมดเลยนะครับ เวลามีแสงไฟมากระทบเขาก็จะแบบ reflect หน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่วาวนะครับนะ ตรงนี้นะครับเป็นยางนะครับ เป็นยางเนี่ยคือใครเคยใส่โลเฟอร์หรือใส่คัชชูเนี่ย ส่วนใหญ่หัวรองเท้าถลอกหมดนะครับ <laughs> ผมเองเมื่อก่อนก็ใส่นะครับ คือหัวรองเท้าเนี่ยจะไปก่อนเขาเลยนะครับ ถลอกออกเปิกหมดนะ ตรงนี้เป็นหนังนะครับเนี่ย นะฮะ เนี่ยหนังนุ่มเลยนะครับ หนังนุ่มแล้วก็ด้านในจะบุนุ่มเลยนะนะครับ ถ้าโลเฟอร์เป็นหนังเนี่ยนะครับ ด้านในเขาก็จะเป็นหนังเลยนะนะครับ ซึ่งก็จะมีความแบบ ถ้าเกิดไปเจอหนังไม่ดีก็จะแข็งหน่อยเนี่ย ตามขอบเนี่ยเจ็บ ใครเคยใส่เนี่ยจะเจ็บตะตุ่มกับเจ็บหลังเท้าเนี่ยนะครับ เพราะหนังมันบาด นะครับ แต่ที่ยี่ห้อดีหน่อยเขาจะนิ่มหน่อยนะครับ นิ่มหน่อย แต่บอกได้เลยว่า Phenomena เนี่ยนะครับ ทำมาเนี่ยบุนุ่มเลยนะครับ นุ่มเลยนะเห็นไหม เนี่ย คือด้านในเนี่ยเขาจะเป็น feel รองเท้ากีฬาเลยนะนะครับ ซึ่งมันบุมานุ่มนะครับ แล้วหนังตรงเนี้ยนุ่มนิ่มแบบ ใส่แล้วไม่เจ็บตะตุ่มแน่ๆนะครับ เนี่ยนะฮะ หนังนิ่มนะครับเนี่ย ใครเคยใส่โลเฟอร์แบบไม่ค่อยหนังไม่ค่อยดีหน่อยนะครับ ก็จะรู้เลยว่ามันมันเจ็บเจ็บเจ็บแสบๆตรงขอบเท้าอะนะครับ แล้วตรงส้นเนี่ยก็จะกัดนะ นะฮะเนี่ยแต่ตัวนี้นะครับเขาระบุฟองน้ำมานุ่มเลยนะ บุหนามาเลยนะนะครับ แล้วตัวนี้ใส่ง่ายด้วยนะครับ ดึงตรงตรงหูขึ้นมาเลยนะครับ เวลาสวม นะครับ ตรงนี้ก็แก้ไขปัญหาพื้นลื่นนะครับ พื้นแข็งนะครับ แล้วก็หนังนะครับบาดนะครับ ตรงส้นเท้าตรงใต้ตะตุ่มเนี่ย ตรงนี้แก้ปัญหามาให้แล้วนะครับนะฮะ ก็รองเท้าสไตล์นี้นะครับ ก็ฮิตมานานแล้วนะครับ แต่ Nike เนี่ยมาทำ Phenomena เนี่ยรุ่นเนี้ยนะครับ แล้วดันทำน้อยนะครับ ทำน้อยแล้วฮิตมากนะครับนะฮะ ปัจจุบันก็มาใส่กันเยอะนะนะครับ เนี่ยใครเคยใส่โลเฟอร์ก็จะ จะเจ็บตรงตรง หลังตรงใต้เท้าตรงเนี้ยนะครับ จะเจ็บหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหนังอะนะนะครับ ใส่นานๆ คือโลเฟอร์เนี่ยเขาก็ใส่เที่ยวใส่อะไรนะครับ ก็จะเจ็บหน่อยนะครับ จะปวดๆหน่อยแต่ตัว Phenomena เนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าแก้ไขปัญหาทั้งหนังนิ่มทั้งพื้นนิ่มนะครับ ตัวนี้แก้ไขปัญหารองเท้ากัดด้วยนะนะครับ ก็ น่าเสียดายนะครับที่เขาทำน้อยไปนะครับนะใครสนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะนะครับ ถ้ายังมีไซส์นะครับนะฮะ เวลาออกใหม่ๆให้รีบสั่งนะ ไม่งั้นมัน resale มันจะแพง นะครับ ใครสนใจก็สามารถสั่งกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Sneak Run ที เอส ครับ วันนี้สวัสดีครับ